คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องแม่ยายคงกระพันของแม่ก้อยทาริกาซึ่งในวันนี้จะมีการถ่ายทำฉากที่นักแสดงต้องแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดนางนพมาศซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับนักแสดงรุ่นใหม่เป็นอย่างมากเพราะแทบจะไม่ได้มีโอกาสใส่ชุดนี้มาก่อนในชีวิต
นานมากแล้ว มีการแย่งชิงกัน
เอาคุณแม่ยิ้มหน่อยค่ะหนึ่งสอง
เฮ้ยตัวเองอยู่นี่เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แม่คุณแม่ต้องอยู่ฝั่งนี้เออ
เห็นไหมยิ้มไม่เห็นเลย
อ่าอ่าอ่า
ตายตาย คนที่ดีดาเนี่ยไม่ใช่นักแสดงรุ่นเด็กๆหรอกนะแต่เป็นบรรดาป้าป้าเอ้ยแอะพี่พี่ทั้งหลาย แอะถ้าถามหน่อยเถอะคะการได้ใส่ชุดไทยเนี่ยมันน่าตื่นเต้นยินดีขนาดนั้นเลยล่ะคะคุณพี่อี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  คุณผู้ชมค่ะ และผลจากการที่เอาแต่ดิดาถ่ายรูปเล่นของนักแสดงรุ่นใหญ่ ทำให้ฝนนั้นสายตกลงมาก่อนจะได้ถ่ายทำบรรดานักแสดงรุ่นใหญ่ทั้งหลายจึงรู้สึกผิดที่ทำให้งานนั้นต้องหยุดชะงัก
อะไรกันเหรอ หนึ่งสอง ข้าวผักคอย
โอ้ยตายตายไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยแถมยังชวนชาวบ้านถ่ายรูปต่ออีกต่างหาก แอะแม่ก้อยคะแนะนำให้หักค่าตัวไปจ่ายค่าสถานที่แทนเลยค่ะแม่ คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อดูการถ่ายทำละครเรื่องรักนี้หัวใจมีครีบเนื่องจากวันนี้แสงแดดค่อนข้างจะร้อนแรงนักแสดงแต่ละคนจึงต้องดูแลผิวพรรณตัวเองเป็นพิเศษ
วันนี้มาท่องเที่ยว คือพี่ต้องอะไร จะเอาของลงไปก่อนไหม
เช็ดครีมกันแดดครับ รักษาผิวฮะเป็นคนเกาหลีฮะ
แอะนักแสดงอะไม่เท่าไหร่แต่ผู้กำกับเนี่ย พ่อครีมกันแดดสนาเฉีย เอะพี่ออสคะ มันยังจะดำไปได้มากกว่านี้อีกเหรอคะเพ่ คุณผู้ชมคะเนื่องจากสภาพอากาศในวันนี้แปรปรวนเหลือเกินเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกบวกกับแม่น้ำที่เชี่ยวกรากจึงสร้างความเครียดให้กับทีมงานและนักแสดงถึงขนาดต้องขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เชิญหลวงพ่อห้อยคอทั้งพวง เชิญปู่หลวงไปกันเถิดหนา หลวงปู่แหวนองค์เนี้ยรุ่นแรกเพิ่งไปแลกกับรองผู้ว่า หลวงปู่โตนี่หลวงพ่อโตละนี่ยาโมของแม่ให้มา หลวงพ่อทวดอยู่วัดช้างให้ หลวงพ่อคล้ายพ่อแพ้ต้องพา
โอ้ยตายหลับไปสามตลบก็ยังไม่เสร็จแล้วเนี่ย แอะมิวคะ ตกลงอันนี้เนี่ยกำลังขอพรพระหรือนั่งท่องบทชินบัญชรกันแน่คะเนี่ย คุณผู้ชมคะเมื่อเห็นว่านางเอกนั้นมีอาการเครียดผู้กำกับจึงไม่นิ่งนอนใจขอเข้ามาดูแลการถ่ายทำอย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอน
มันมันอยู่ใกล้น้ำไม่เป็นไรพี่
แอะ คือ
อีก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 เยอะเลยอีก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 
ครับพ่อ
เอะเอะ อ๋ออ๋อ ไม่ได้แค่ดูแลแต่เรียกว่าทำมันเองทุกอย่าง ตั้งแต่ลงน้ำหาตำแหน่ง ถือไม้ให้นักแสดงกางร่มให้นักแสดงแล้วก็ช่วยนักแสดงให้ลงน้ำอีก แอะนี่ใจคอกะจะไม่แบ่งงานให้คนอื่นก็ทำมั่งเลยเหรอคะเพ่
ครับ เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับ ความรักขึ้นอยู่กับอะไรนี่นะครับหลากหลายนะครับความคิดเห็นนะครับ
ค่ะ หลากหลายจริงๆ
พี่แหม่มทำยังไงดีครับ
ค่ะ แต่ว่านักปราชญ์เขาบอกว่าความรักเนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับเหตุผล เพราะฉะนั้นไม่ต้องหาเหตุผลมาให้กับความรัก ความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆค่ะ
อืม เราลากันไหมนะ
ดีไหม ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับหลักในการดำเนินชีวิตของผมนะครับมีไอดอลก็คือในหลวงของเราครับผมท่านได้สร้างสิ่งดีๆให้กับชาวไทยเยอะแยะมากมายนะครับผมก็คงก็คงยึดแบบอย่างในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง